สวัสดีจ้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะ กับวันที่อากาศ ท้องฟ้า เป็นสายฝนเป็นย้วยย้วยพี่น้องเอ้ย เบิดมื้อเบิดคืน ตกตั้งแต่เมื่อวานนี้มาจ้าพี่น้อง เพิ่งสิเบาลงนี่แหละจ้ะ ปล่อยๆ ค่ะ ตอนนี้เบาลงค่ะพี่น้อง โอ้ย ตกคักตกแน่ ตก โอ้ย โอ้ พี่น้องจ๋า น้ำท่วม น้ำท่วมบ้านน้อย น้ำท่วมบ้านน้อยพี่น้องเอ้ย ตกเบิดคืนหลาย เอาคักๆ โลดพุ้นน่ะ นาข้าวยายนุ่ย ป๊าด พี่น้อง เสียงกบเสียงเขียด อยู่ไสล่ะ เอ้ย นาข้าวยายนุ่ย ไปพี่น้อง เบิ่งดูล่ะพี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำ บ่แม่นน้ำลึกเติบเด้นี่จ้ะ อยู่หม่องเนี่ย อยู่ใต้อัน ป๊าด เป็นตาดำนาเลยพี่น้อง น้องเบิ่งผู้ใดพ่อเพีย พี่น้องจ๋า พู้น ย่างเฮียงกันส่องลองส่องลองพี่น้องเอ้ย ผู้ใดล่ะพี่น้อง เฒ่างอกับยายหนุ่ยพี่น้องเอ้ย พากันมาเลาะน้ำนาติ เฮ้อ มาแต่เหิงกันเลยพี่น้อง พากันย่างเลาะน้ำนาเบิ่ง สองคนผัวเมีย คักหลายเบิ่งนาเพิ่น ป๊าด น้ำแหม น้ำไหลอีหลีจ้ะ น้ำไหลปีเนี้ย น้ำ ป๊าด น้ำมาก น้ำมากพี่น้องเอ้ย น้ำหลาย น้ำหลาย ต้นยางนาข่อยสิเป็นจั่งใดน้อ น้ำขังอ่ะพี่น้อง ถ้าน้ำขังหลายๆ นี่ ต้นยางนาสิเป็นหยังบ่จ้าพี่น้องจ๋า ต้นยางนาเฮาสิตายบ่หือ สิรากเน่าบ่ เพราะว่าต้นลำไยน่ะจ้ะ สองต้นที่เอามาปลูกไว้ ช่วงที่บ่มีฝน แตกยอดแตกหยังงามๆ จ้ะ พอฝนมาน้ำขังพี่น้อง น้ำขังช่วงก่อนที่จะมารอบนี้น่ะจ้ะ ตายเลยจ้ะนู่นน่ะ นั่นน่ะพี่น้องเห็นบ่ น่ะ ยืนต้นตายเลยค่ะน่ะ ต้นน่ะ เอาล่ะจ้ะพี่น้อง ยืนต้นตายไปเลยจ้ะ เพราะว่าน้ำขัง อันนี้อาจบ่รู้ว่ามักน้ำหรือบ่มักน้ำเนาะพี่น้อง แต่ว่าต้นยางนาเนี่ยเตยบ่รู้ว่าถ้าน้ำขังหลายๆแบบนี้อะ บ่รู้ว่าเขาจะตายบ่เนาะพี่น้อง เอา มารอเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ โอ้ ยายหนุ่ยกับท้าวเงาะย่างเลาะนาทางพุ้นเด้อพี่น้อง ปะ ย่างเลาะนา ข้าวลาวคืองามแท้ละปีเนี่ย ฮ้องใส่ลาวเบิ่งกันเนาะพี่น้อง คักเนาะปีเนี่ยเนาะ คักหลายเนาะปีเนี่ยเนาะ น้ำอ่ะ ป๊าด พี่น้อง ข้าวยายหนุ่ยปีนี้สิบ่ได้พอสามสอบอยู่หรือ กินผู้ละสอบติ เอ้า ผู้ละสอบก็สิผู้ละสอบเนาะ <laughs> พี่กับน้องอยู่คนละมุมจ้ะ บ่รู้ว่าลาวมาแต่ตอนใดพี่น้อง <laughs> ปลาบืน ปลาบืนด้วยยาย เมื่อคืนนี้พ่อใหญ่มอดเลาะปลาอยู่เบิดคืน หลายบ่ทางนั้นน่ะ บืนออกเบิดแล้วล่ะ ปลาเข็ง ปลาค่อ ปลาอิหยังออกเบิดแล้วล่ะ บ่มีปลาแล้วในสระ ให้มันออกไปโลด ธรรมชาติของมัน เอ้า สิไปทางไหนล่ะพี่น้อง คือตันทางจือลืออยู่จั่งซี้ รถ จอดตันทางกันจือลืออยู่เนาะพี่น้องเอ้ย เอาไปย่างบัดทีนี้พี่น้อง โอ้ย เอาขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ หมุนกล้องเร็วๆ เมื่อกี้ก็ได้ ลืมข่าว ขออภัยจ้า นะคะพี่น้อง อันนี้ตอนนี้ฝนโปรยๆ ฝนรินปรอยๆ จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนนี่ โอ้ย ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยมาจ้ะ ตกเบิดมื้อเบิดค่ำ จากนายายหนุ่ยบ่มีน้ำก็มีน้ำหมดแล้วพี่น้อง ขนาดนาอันแปลงนี่ นาไฮ่นี่เนาะ เนี่ยค่ะ นาไฮ่นี่เป็นนาที่สูง สูงเด้อพี่น้อง น้ำบ่เคยขังจักเทื่อ เบิ่ง ตกคืนเดียวเบิ่งดูพุ่นน่ะพี่น้องจ้า น้ำขัง โอ้ ย่างเล่นน้ำในกลางเดิ่นเจ้าของก่อน อันนี้ย่างลุยน้ำได้เด้อจ้ะ อยู่ในบริเวณนั่น ป่าไม้เจ้าของเนี่ย ถอด บ่แม่นถอดอะไร ย่างลุยน้ำได้จ้ะ เพราะว่าบ่มีสารเคมีเนาะจ้ะ บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า บ่ได้หยังเนาะพี่น้อง ค่ะ นะคะ โอ้ย เบิ่งฝน ย่างเลาะนายามมื้อเช้า เอาบรรยากาศทุ่งนาคือเก่าล่ะมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะจ้ะ เบิ่งดูพุ้นล่ะ โอ้ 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 ย่างบ่ได้ โอ้ เละ เละ โอ้ พี่น้อง เขียวชอุ่ม ชุ่มฉ่ำทั่วท้องนา โอ้ ดอกไม้คันถืกฝนแหน่ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดตูบสูบอยู่ <laughs> เลยบ่สดบ่ชื่น บ่สดบ่ชื่นให้จักหน่อย มันถืกฝนเนาะจ้ะ กลีบมันก็เลยอ่อนเลยบาง บรรยากาศรอบทุ่งนาพี่น้องเอ้ย นะคะ ชุ่มฉ่ำ จื้นค่ะพี่น้องเอ้ย ออกไปไสก็ยาก แต่ว่าสิได้ออกไปซื้อเนื้อซื้อหมูอยู่ค่ะ เพราะว่าจะได้เฮ็ดสินค้าส่งเนาะ ส่งสมเนื้อสมหมูตามปกติคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า ท่านใดที่รออยู่ ใจเย็นๆ เด้อพี่น้องเด้อ กำลังเคลียร์ออเดอร์ออกเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกๆ การสนับสนุนจ้าพี่น้อง เอา ว่าแม่น เดี๋ยวเด้อพี่น้อง พาย่างเบิ่งหม่องนี้ <laughs> เหลียวเห็นพอดีว่าแม่นตกเสียแล้วพี่น้อง ลิงจอตัวนี้ว่าแม่นตกเสียแล้ว ยังอยู่คือเก่าอยู่เด้อจ้าพี่น้องจ้า เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาบรรยากาศกลางทุ่งนา ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า มาเบิ่งน้ำในนายายหนุ่ย เข้าในนา น้ำขังเต็มเบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า จั่งพบพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีจ้า